สวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาพอกันอีกแล้วเอ๋อ หลังจากห่างหาย กันไปโดนเตือพี่น้อง นะครับมื้อนี้กับพามาเลาะหาเก็บอีลอกอีกคือเก่าพี่น้อง ขึ้นเขามาโดนเติบแล้วล่ะ โอ้ห่อน <laughs> อย่างห่อนเลยนะครับ เอา มางวดนี้นะครับฝนตกลงมาหลายเที่ยวแล้วพี่น้องนะครับ ซุ้มที่เป็น ต้นน้อยๆอยู่นะครับ ต้นน้อยๆก็เริ่มใหญ่เขาเก็บแล้วล่ะ นี่ นะครับ แต่ต้นน้อยๆประมาณนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็พอกินได้แล้ว นี่ต้นน้อยนะครับ แต่ฝนก็เริ่มมีความชุ่มชื้น ขึ้นอีกแล้วล่ะพี่น้อง สองลำละ หลายอยู่นะครับงวดนี้ ย่างไปได้กับพ่อพี่น้องนะครับแต่ส่วนมากก็เป็น ต้นน้อยนะครับลำน้อย ย่างขึ้นมาสูงเติบแล้วครับ ได้มาเรื่อยๆว่าจะหาต้นใหญ่ๆพี่น้อง มีให้บ่บุญ ไปเดี๋ยวไปลุยเบิ่งน้ำกันนะครับ ที่มีความหมานบ่ห้องมือนี่ โอ้ยก็มีอีก สองลำครับ กำลังดี นี่อีกลำหนึ่งพี่น้อง ถอนเอาก็ยังถอนสายบัวนี่แหละครับ มาหักพี่น้อง โอ้คึมๆก็ยังฝนที่ตกนี่ครับ เอาเดี๋ยวในห้องกับหา ลัดเลาะลงไป ทางล่างแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวฝนตกค่ำ ฝนเริ่มย้อยใส่เราพี่น้อง <laughs> นี่ เบิ่งนี่ครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันใหญ่พี่น้อง อีกจักน้อยพุ่นละครับนะครับ ไอ้ซ้ำนี่ครับหลายพี่น้องเป็นโน้นใดก็เต็มโน้นอยู่นะครับ บ่ทันได้ ล้ำใหญ่ อีกน้อยนึงนะครับมันตรงที่ออกลายอยู่ อีแม่นเบิดนะครับ ยายเป็นดอนเป็นดอน ตรงล้ำนี่ด้วย เป็นอย่างสี่พี่น้อง นี่ครับพอดีแกง นี่ลำนี้ทรงอยากแก ยังได้อยู่นะครับ ไป หาลงแล้วพี่น้อง ข้างล่างมันทรงฝนน่ะจะตกแล้วนะครับ ไปได้แกงแล้ว ปกตินะครับซับนี่เอาได้อยู่พี่น้อง นะครับ เวลาเอาไปปอก ก็ได้ประมาณจาก ท่อนสองท่อนนะครับ ปอกได้ประมาณสองท่อน กำลังอ่อนดีนะครับกำลังกินแซ่บๆส่วนมากก็รุ่นนี้นะครับลาย เต็มโขกอยู่ อีลอกนะครับ ถ้าเป็นอีง้อมนี่จะเกิดคู่กัน นี่พี่น้อง จะเกิดคู่กันนะครับเราที่มีใบ ต้นหนึ่งที่มีใบน้ำนะครับอีหลอกอีง้อม อันนี้เกิดแต่อีหลอก นะครับมีแต่ต้นแบบ ต้นที่เป็นดอกอย่างเดียว เราไปเบิ้ง ต้นนี้พี่น้อง นี่ นะครับส่วนมากก็มีใส่นี่แหละ ถ้าเป็นอีหลอกอีง้อม ต้นหนึ่งที่เป็นดอกนะครับต้นนึงที่เป็นใบ นะครับแกงแซ่บเพื่อกันอ่อนๆนี่หลายพดพี่น้อง เริ่มมีฝนแล้วก็เริ่มแท้งขึ้นนะครับ หมดทันพอคืบอยู่ นี่ นะอีกลำหนึ่ง หลาย นี่ครับ อันนี้ก็พอได้อยู่ ปัญหาแต่ต้นใหญ่ๆเลยก็บ่ค่อยมีนะครับ บ่ค่อย <laughs> มันเอาแต่ต้นใหญ่ๆเลยเลือกหลายก็บ่บ่ได้แกงเลยพี่น้อง หายากลำใหญ่บ่ค่อยมี คนขึ้นมาดุนะครับ ขึ้นมาว่ามันแทบทุกมือเลยพี่น้อง หลายโพดพี่น้องใส่นี่ นี่อีก สองลำครับ นี่ กำลังเกิดพี่น้อง เอาละครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ย่างลงตามทางแล้ว ได้พอแกงแล้วพี่น้อง นะครับ พอดีขากลับมากอะ ลอยเก็บมาได้หลายเติบไม่ได้ท่าให้เบิ้งพี่น้อง นะครับย่านฝนตกค่ำ คึมๆอยู่ นะครับพายุเขา เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว ฟ้าครึมอยู่พี่น้อง นะครับ ข้างหลังก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง ตามต้นไม้ต้นไหลนะครับ เสียงจักรจั่นก็ เอามาหอดรถแล้วพี่น้อง ใส่เวลา ย่างขึ้นเราก็หานะครับเราก็ย่างกลับมารถ ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง มาถึงแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเรากันนะครับ ก็ เอามาประมาณแกงหนึงเนี่ยพี่น้อง มันอยู่ ล้ำหน่อยเนาะ ล้ำหน่อยครับ ยังรอหาลำใหญ่กันบ่เก็บลำหน่อยก็ ผมคิดว่าได้แกง เอา ทำนี่กับพ่อแกงแล้ว นะครับ แกงที่เราหม้อพ่อหละพี่น้อง พอแซ่บๆนะครับ ฝนลงเหรอ มาแล้วพี่น้องคืมแล้ว เอาอย่างไรคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ตะก้อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าที่พาไปทางใดนะครับ ที่พารอทางใดกะ กด subscribe นะครับกดติดตามไว้พี่น้อง เอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาละ